ไหนๆมาถึงที่นี่แล้วนะคะ เราจะต้องมีการดื่มน้ำจากของโรงทานของหลวงตากันหน่อยนะคะ
หลวงตา
เดี๋ยวดูว่าวันนี้พี่เขาจะจัดอะไรให้เราดื่มได้บ้างนะคะ
ค่ะ
อะไรให้เราชิมมาดูนะ
นี่เหมือนน้ำบ๊วยเลย
โอ้โห เห็นไหมเพิ่งเอามะนาวมาทำบุญก็ได้กินชามะนาวเลย <laughs> นี่นะคะ ได้ชิมชามะนาวนะคะพัฒนาบุญด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
นั่นแหละ
อะไรเนี่ย
ขนมกุยช่ายขนมเจ
โอ้โห ได้ชาเขียวอีก
ขอบคุณค่ะ
เพราะทำร้อนๆน่ะพี่เพิ่งทำ
ขอบคุณนะคะโอ้โห
อ๋อทำ
ร้อนๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาไป